ครับ
สวัสดีค่ะ
บุกเฮียนยายหวาดรีสอร์ทบ้านดอนมนอำเภอสตึกครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาหาที่พักไม่แพงนะครับ ที่นี่คือชื่อว่า เฮียน
เฮียนยายหวาด
เฮียนยายหวาด
0819365854
แพงป่ะครับ
400 บาทค่ะ
400 บาทต่อคืน อยู่หมดวันหมดคืนก็400ครับ เจ้าของใจดีน่ารักนี่นะครับเฮียนยายหวาดนะครับ มาดูครับตอนนี้มีกี่ห้องครับ
3ค่ะ
3 ห้อง 3 สไตล์
เดินได้ไป ป่า
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเดี๋ยวเราไปถ่ายด้านหน้าน้ำครับ มาดูห้องก่อนนะห้องสะอาดนะครับเฮียนสะอาด
ค่ะ
อากาศสดชื่น
ไปกินไปทายหลุด
<laughs>
ตื่นขึ้นมาน้ำบ่ทันได้อาบบ่ทันแปรงก่อนว่า
โอ้นี่นะครับ เป็นห้องเดียวนะครับ ขนาดพอดีพอดีนะห้องน้ำในตัวนะครับ มีตู้เย็นได้ห้องแอร์นะครับ ห้องแอร์ นี่ครับ ตู้เย็นๆนะครับ ตู้เสื้อผ้านี่ครับ เป็นสัดเป็นส่วนสวยงาม สะอาดน่าอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเล็กๆพอดีพอดี นอนคืนหนึ่งสบายๆห้องแอร์เย็นๆนะครับ อันนี้คือหนึ่งสไตล์นะครับ ไปดูอีกสไตล์หนึ่งนะ อันนี้หลังกลางนะครับ โอ้ กว้างขวางกว้างขวาง นี่คืออะไรเอ่ยอ๋อตู้เสื้อผ้า สวยงามครับ สามารถทำประตูทะลุไปด้านข้างได้นะ อันนี้ก็ นี่ครับห้องน้ำในตัว โอเคครับ นี่อีกสไตล์หนึ่งนะครับ ห้องกลาง แล้วก็ห้องสุดท้ายนะครับ อีกสไตล์หนึ่ง3 ห้อง3 สไตล์นะครับ สั่งประกอบยกมาเลยเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆอยากมี บ้านหลังเล็กๆนะครับ เป็นกระท่อมน้อย ปลายนานี่สวยๆนี่นะครับ ห้องนี้นี่วอลเปเปอร์สีม่วงสวย นี่นะครับ โอ้อยู่ที่ดีไซน์จริงๆครับ นี่นะครับ3 แบบ3 สไตล์ห้องสะอาดนะครับ สวยงามเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจติดต่อได้นะครับ มา ดอนมนนะครับ สตึกดอนมนเนี่ยไม่มีที่พักมาเฮียนยายหวาดบ้านพักโฮมสเตย์สวยสะอาดนะครับ ไม่แพงไม่แพง นี่นะครับ3 หลัง3 สไตล์สวยงามนะครับ ราคาไม่แพงนะ เพื่อนๆผ่านมาดอนมนสตึกนะครับ ไม่มีที่พักวักพักที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้นะครับใต้คลิปนี้เนาะนะครับ ว่าบ้านพักเฮียนยายหวาดสะอาดโฮมสเตย์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮือนยายหวาดครับ